สรลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับผมอยากจะให้ข่าวนี้มันเป็นจริงจังเลยนะครับแต่ก็ต้องลุ้นนะ เรื่องราวของโจชัวคิมิชนะครับ โจชัวคิมิชในตอนนี้นะครับเข้าสู่สถานการณ์ความไม่แน่นอนอีกครั้งนะครับ ผมอ้างอิงข้อมูลจากฟอเรนเพเทนเบิร์กนะครับสกายสปอร์ตเยอรมนีนะครับได้ออกมายืนยันรวมถึงคริสเตียนฟ็อกนี่ผมเอาเลยนะครับจากบิลเลยดีกว่ายืนยันว่า ลิเวอร์พูลได้มีการติดต่อกับโจโชคิมิชจริงๆและกำลังพิจารณาคว้าตัวนะครับโจโชคิมิชด้วย ทีนี้นะครับในสื่อเขาบอกว่า คิมิชนะครับได้ติดต่อไปยังลิเวอร์พูลเหมือนกันโดยเฉพาะตัวเอเย่น และตกลงนะครับที่จะต้องเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลได้แต่ลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้าจะเซ็นสัญญากับโจโชคิมิชจะต้องจ่ายเงินประมาณ21ล้านปอนด์เพื่อให้โจโชคิมิชย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้ได้เลยนะครับมันก็ขึ้น